สู่ฟัง ก็คือ วันนั้นครับผมไปเที่ยวบางแสนกับเพื่อนห้าคนขับรถกันไป ก็ไปตามภาษาผู้ชายครับประมาณตีสองเมามากนั่งอยู่หน้ารถ คือเพื่อนเขายังกินกันอยู่แต่ผมนอนอยู่ตรงที่นั่งคนขับไม่ไหวแล้ว แล้วทีนี้มันเกิดอาการหนึ่งขึ้นมา มันปวดท้องปวดท้อง ปวดท้องอืดครับ แล้วแบบคือ เมามากเลยครับแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนแรกจะในรถด้วยครับให้แบบเกรงใจแบบมัน ลงรถไปแล้วก็เดินไปตรงชายหาดตรงบางแสนนี่มันจะมีถนนแล้วก็ชายหาดแล้วก็ฝั่งนึงเป็นบังกะโลอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีกำแพงเล็กๆผมก็เดินไปหาเพื่อนเฮ้ยพาพาไปพาไปอึหน่อยอะไรเงี้ย มันไอ้ทุกนั้นมันก็เรียบร้อยกันแล้วครับอยู่ตรงนั้นกันทุกคนเลยผมว่า เองก็ได้วะอะไรเงี้ยก็เดินหันกลับไป มันจะมีเซเว่น เออมันจะมีเซเว่น แล้วทีนี้มันก็หาห้องน้ำอะครับไม่ได้เลยคือจะเดินก็ยังจะไม่ไหวแล้วอะหาห้องน้ำแล้วเซเว่นอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นกำแพงเล็กมันจะมีทางเข้าไปบังกะโลเล็กๆเลยครับ กำแพงสูงประมาณแค่นี้ครับแล้วก็เป็นกำแพงปุ๊บตรงนี้ถนน ฝั่งนู้นใช่ครับ ตรงนี้แหละคือไม่มีที่แล้วจริงๆมันเป็นกำแพงมันยังบังได้เพราะบังกะโลมาตีสองคนเขานอนแล้วผมคิดอย่างนั้นเพราะว่าผมไม่ไหวแล้วจริงๆหลุมก็ไม่ได้ขุด ก็เลยนั่งนั่งยองแล้วใส่เลย พอใส่ไปปุ๊บรู้สึกว่ามันมันยังเยอะครับมันก็เลย เอาเป็นว่าผมไปอึข้างถนนแล้วกันอย่าไหลเข้าเยอะเลยมันจะ
เฮ้ยมาขั้นนี้แล้ว
ก็คือนั่งนั่งข้างนี้ได้ป่ะครับคือเราถ้าเราไม่ได้ขุดหลุมใช่ไหมครับนั่งมันก็จะชนตูดเรา ชนตูดเราครับผมเมาปุ๊บผมก็ขยับ เรื่องอาการคนเมาล้มอ้าวเรียบร้อย ครับ
โอเค
เอ้า ก็จบถามพี่รามลงเดินลงทะเลเรื่อยๆเลย เมานอนเนี่ยไม่เมา
โอเค
รู้ครับเรามาถามเรื่องอะไรวะ ดูดิ
การดื่มสุราผิดศีล โอเค